ครับวันนี้ผมจะมาตัดผมทรง ทรงเจ้าบ่าว ทรงเจ้าบ่าวนี่จะมี เบอร์สองกับเบอร์หนึ่ง รู้สึกจะเป็นเปิดข้างนะครับเปิดข้างข้าง ข้างนิดๆเพราะด้านบนเขาไม่มีผมเนี่ยเราจะใช้เบอร์สอง เปิดขึ้นเบาๆแล้วก็ข้างหลังเป็น เป็นซอยกันเล็มก็ได้เป็นรองทรงก็ได้นะครับ ใช้เบอร์สอง วิธีตัดของช่างอ้อนมันก็ง่ายๆนิดเดียว ใช้เบอร์สองเนี่ยตัด เปิดข้างหลังรองทรงด้านบนนิดหน่อยเขาก็เอาไว้พอเป็นแนวๆนะครับ ชาวเน็ตสังเกตดูนะครับอันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับผมให้ดูเนี่ย ดูด้านหลังเนี่ย ด้านข้างเนี่ยผมยังไม่ตัดเดี๋ยวจะหาว่าผมเมคไม่ได้ไม่เมค ตัดให้ดูโดยใช้เบอร์สองกับเบอร์หนึ่งสองตัวนี้ นี่เปิดข้างนะครับเนี่ย ด้านบนก็ธรรมดาของเขานั่นแหละ เราก็ให้ถ่ายรูปออกมาแล้วให้ดูดี ครับ ครับ ครับเนี่ยใช้เบอร์สองเป็นตัวตัด ทีนี้ดูด้านหลังใบหูดูนะครับ หลังใบหูเนี่ยหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียน หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนเนี่ยไถขึ้นไปโดยใช้เบอร์สองผมจะมาเข้ากับด้านด้านบนพอดี เนี่ยดูนะครับ <coughs> ชาวเน็ตถามมาว่าเอ๊ะช่างอ้อนเวลาตัดผมให้คนข้างบนไม่มีผมเนี่ยจะตัดยังไงถึงจะตัดได้ เราออกแบบให้เขาว่าคนเราเนี่ยมีหัวเนี่ยจะมี ข้างสองข้างนี่สูงด้านบนนี่ก็สูงอย่างนี้ตั้งฉากแต่เราไม่เอาผมข้างบนออกเป็น skinhead เราไม่เอาเราเอาเป็นเบอร์สอง ตัดเพื่อให้กลมกลืนกับส่วน ที่มีผมอยู่ด้านบน เหตุผลเพราะ คน หัวไม่ล้านหรือหัวล้านนี่จะไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีอัตลักษณ์ของเขาอย่างนั้นเป็นคนรวยสมัยก่อนเขาเรียกว่าขุนช้างขุนแผนคนมีกระตัง ขุนแผนสู้ไม่ได้หรอกครับ อันนี้เป็นคำพูดของช่างอ้อน แต่จะเอาไปเป็นสาระก็ได้คือตัดผมนี่แหละครับ ดูวิธีตัดพอเราใช้เบอร์สองเสร็จแล้วก็ใช้เบอร์หนึ่ง ครับเบอร์หนึ่ง ดูนะครับ เบอร์หนึ่งก็ไถขึ้นไปธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละครับ เพื่อให้มันมากลมกลืนกับส่วนที่เราตัดไว้นะ ครับนะ ปึ๊บนะทำอย่างนี้ <coughs> ปึ๊บมันจะกลมกลืนสวยมากเลยดูนะครับ ชาวเน็ตก็สังเกตว่าเบอร์สอง guideline ไปก่อนเบอร์หนึ่งเก็บตาม ด้านล่างเป็นมีดโกนเป็นอะไรก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของ คิว ซี เขาเรียกตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่องานจะดีไม่ดีก็ผ่าน คิว ซี ก่อน ถึงจะออกมาเป็นทรงได้เราก็ดูวิธีตัดว่าเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งเนี่ย เขาทำกันอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับเนี่ย ด้านหลังนี่ ก็เอาเบอร์สองขึ้นไปเพื่อให้มันมากลมกลืนเนี่ยดูครับ ผมทรงนี้ตัดยากด้วยจินตนาการให้ได้ช่างเป็นช่างที่ดีต้องจินตนาการให้ได้นี่ ใช้เบอร์สองเป็นตัวตัดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้เลยครับนี่ นี่ นี่ใช้เบอร์สอง guideline ไปก่อน เพื่อที่จะให้ส่วน ส่วนผมส่วนนี้นะมากลมกลืนแล้วก็ไม่ให้มันยาวจนเกินไป แล้วก็ให้มันเป็นทรงหล่อขึ้นน่ะ เขาเรียกว่าเปิดข้างหลังรองทรงกันริมก็ได้หลังรองทรงต่ำสูงอะไรก็ได้หมด ครับ เพราะว่ามันเป็นทรง ครับ คือผมทำให้ดู ทำให้ดูง่ายๆนะครับเสียงโทรศัพท์มันเข้ามาแต่ผมก็ไม่รับ เพราะเวลาผมทำงานอยู่ใครจะโทรมายังไงผมก็ไม่รับ มันดังก็เป็นเสียงศิลปะอีกแบบหนึ่ง เพราะคนที่โทรมาเขาไม่เข้าใจว่า ให้มันดังอยู่อย่างนั้นนะครับ เสียงศิลปะดีแล้วก็เป็นศิลปะดี โทรศัพท์ใช้เครื่องเดียวแต่มีคนถ่ายทำแล้วโทรมาแสดงว่าคนโทรมานั้นห่วยห่วยแตกมันไม่รับมันจะโทรมาหาอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาไม่รับสายมันก็ยังโทรมาอยู่ครับ ก็น่าจะรู้นะ ครับ เพราะมันกวนนะครับเขาเรียกว่ากวนผม ผมไม่รับหรอก เพราะว่ากำลังถ่ายทำอยู่พอดีเลย เขากำลังถ่ายทำอยู่มันจะเป็นศิลปะในการถ่ายทำนะครับเพราะว่ามีเครื่องอยู่อันเดียวแล้วเขาโทรมาผมก็ต้องตัดไปด้วยสาธิตไปด้วย ครับปล่อยให้ดังอย่างนั้นแหละครับ ครับขอบคุณครับที่โทรมาครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่โทรมาครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้รับสายครับ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้รับสายครับความจำเป็นอยู่การถ่ายทำครับ ขอโทษมากๆครับ ลืมกดโหมดเครื่องบินเมื่อกี้นี่ มันมาแล้วก็ไม่ได้ทีหลังผมจะกดโหมดเครื่องบินแล้วจะถ่ายทำผมก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้รับสาย ความจำเป็นคงจะไม่ถึงขั้นผูกคอตายแล้วมั้งครับ อีกสิบกว่านาทีผมก็จะเสร็จแล้ว ดูวิธีตัดของช่างอ้อนในตัดอย่างละเอียดเลยครับ ถึงใครจะมาสร้างสมาธิให้ไม่ดียังไงช่างอ้อนก็ทำ ทำตามขั้นตอน เพราะว่า คิว ซี เขาตรวจสอบแล้วว่าเสียงดังเนี่ยดังเพราะ ไม่ใช่เสียงตัดและเสียงอธิบายแต่มันเป็นเสียง ผู้รับเชิญที่ไม่ได้รับเชิญมันโทรมาก็เลยต้องต้องไม่รับสายแหละครับ ขอโทษชาวเน็ตด้วยนะครับเสียงดังก็ไม่เป็นไรแต่ดูวิธีการตัดไปก่อน เพราะเราได้ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ ถ้าเรามัวไปรับสายเราก็ทำให้เสียกระบวนการถ่ายทำ เพราะเราใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว การถ่ายทำนี่โทรศัพท์เครื่องเดียวนี่ จะไปรับด้วยโทรด้วยถ่ายด้วยมันทำไม่ได้ไม่มีใครทำได้หรอกครับนอกจากผมผมทำของผมคนเดียว ครับขอโทษชาวเน็ตด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมตัดให้ดูด้านหลังนี่เป็นรองทรงกันกันเล็มนิดๆ ทำให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ เพราะผมด้านล่างนี่เป็นผมที่ เราจะต้องเก็บส่วนกลมกลืนนี้ให้ได้กับส่วนบน เราใช้เบอร์สองเป็นตัวกึดอีกหน่อยหนึ่งอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เบอร์สองเนี่ยเป็นตัวชโลมพวกขมกลมกลืน นี่ นี่ แล้วด้านหลังผมก็กึบอย่างนี้โดยใช้เบอร์ศูนย์นี่ดูเบอร์ศูนย์นี่ กึบอย่างนี้นะครับกึบให้ได้เหลี่ยมให้ได้ฉากอย่างนี้ ทำอย่างนี้เพื่อให้มัน balance กันระหว่าง สามเหลี่ยมด้านหลัง ความ ดุลยวินิจอยู่ที่หน้างาน หน้างานของเราเนี่ย ถ้ามันไปแหว่งหรือว่าไปด่างอะไรนี่หน้างานก็จะทำให้เรานี่ได้ความคิดใหม่ๆขึ้นมา ถ้ามันไม่ได้ฉากเราก็จะได้ความคิดที่ เอ๊ะอันนี้ต้องเอาออกอันนี้ต้องเอาไว้อย่างนี้แหละครับ หน้างานของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอย่างหน้างานตัดผมนี่เราก็ต้องดูว่า มีตัว U ตัว L กัน ตัว L ตัว U แล้วแต่เราจะไปปรับหาเอา ช่างแต่ละคนจะมีศิลปะในการทำซึ่งผมเองผมก็อธิบายเทคนิคง่ายๆแค่นี้แหละ ระหว่างผมส่วนบนเนี่ยกับผมส่วนข้างเนี่ยดูนะครับ พวกเขาเนี่ยถ้าเขาจะเอาไว้เราก็แต่งแต่งเขาเป็นรูปสามเหลี่ยม กึบเขาเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วแต่เราจะจินตนาการ อันนี้เขาเขาเราจะโกนออก โกนออกหมดเลยเราก็แต่งแต่จอนไว้ให้มันเป็นจอนธรรมดา อย่างนี้จอนธรรมดา เคราหนวดก็จะเอาออกหมด ให้เป็นจอนธรรมดาก็ทำอย่างนี้วิธีเทคนิคทำเอา ศูนย์จุดห้า มาเก็บดูนะครับนี่ ศูนย์จุดห้า ปรับฟันลงต่ำสุดปรับอย่างนี้นะปรับต่ำสุด แล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็เก็บ ศูนย์จุดห้า ถึงจอน คำว่า ศูนย์จุดห้า นี่ก็คือจุดห้ามิลนะครับไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า เซน ถ้าอย่างนี้ ศูนย์จุดห้า เซนถ้าอย่างนี้ ศูนย์จุดห้า มิลระหว่างมิลกับเซนถ้าเราเป็นช่างเราก็รู้ศิลปะ นะครับ นี่ผมทำให้ดูอย่างละเอียดเลยครับซ้ายขวานี่ตัวเอว แล้วจะใช้มีดโกนอีกครั้งหนึ่งดูทั้งนี้ก็เหมือนกัน ตอนสรุปใช้มีดโกนนี่ถ้ามี เอฟ ซี ถามมาผมก็จะโกนให้ดูแต่ตอนนี้ เอฟ ซี เขาไม่ถามผมก็เลยเอาแค่ทรงผมให้ดูนะครับ นี่คือทรงเปิดข้างหลังกันเล็มลากใส่นิดๆเพื่อให้เข้ากับใบหน้าคนหัวโหนกมาเองแบนข้างเข้าไปแล้วก็ตั้งฉากให้ได้สามเหลี่ยมด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงมันจะได้ฉากพอดีเลย ครับนี่ดูหน้าตานะครับยังไม่โกนหนวดถ้าโกนหนวดเสร็จผมจะบอกให้ดู ครับหวัดดีชาวเน็ตครับจะฝากอะไรถึงชาวเน็ตไหมครับ ฝากฝากขอบคุณว่าให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คนนี้จะไปเป็นเจ้าบ่าวในงานแต่งงานนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยหวัดดีครับ